เอาละค่ะเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายของช่วงเช้าวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับสรพันธ์จันทรัตน์คุณกฤษณพงษ์กำลังเอกและชั่วโมงสุดท้ายกับคุณขาบสุทธิพงษ์สุริยะก็อร่อยอร่อยครัวของขาบรับรองว่าไม่ซ้ำแบบใครแน่นอนสวัสดีคุณขาบค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตามรับเข้าสู่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคมแล้วก็เวลากำลังดี สิบนาฬิกาสิบนาทีค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็จะมีพูดคุยเรื่องของอาหารกันต่อแล้วก็ก็คงจะเข้าสู่บรรยากาศของตรุษจีน
ครับอาทิตย์หน้า
นะ อ่าฮะเราก็คงจะคุยเรื่องอาหารจีนกัน
ครับ ครับ
ง่ายๆจนถึง
ใช่ครับ
ยากๆก็ได้ <laughs> อยากรู้ไปหมดนะคะแล้วก็มีพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษและก็มีแจกรางวัลเหมือนทุกเสาร์อาทิตย์ที่กระทำกันมา
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ในตอนท้ายค่ะก็เตรียมนะคะโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง แปด สี่ สาม แปด ถึง เก้า รีบบอกเบอร์โทรศัพท์แต่เนิ่นๆเลย
<laughs> แล้วก็ได้รับเอ่ออภินันทนาการมาจากเอ่อร้านโชคดีติ่มซำ
ฮ่า
นะฮะ
อืมเหมาะนะคะ
ช่วง ใช่ฮะก็ช่วงสัมภาษณ์ก็จะเอ่อมีสายเข้ามาจากคุณธีรภพนะฮะ
ค่ะธีรภพนะคะศิระประภาธรรม
ครับ ใช่ครับ
ก็อ๋อเป็นผู้บริหารบริษัทโชคดีอินเตอร์ฟู้ดนั่นเอง
ครับหรือที่เรารู้จักกันก็คือร้านโชคดีติ่มซำ
เดี๋ยว ที่โด่งดัง
ครับที่มีสาขาอยู่มากมายแล้วก็อร่อยอร่อย
อืม ค่ะก็คงต้องบอกเราสักนิดเองเคล็ดลับสู่ความสำเร็จทำอย่างไรนะ
นะครับ ครับ
อืม
พี่ดาวทราบไหมครับว่าทำไมคนจีนเนี่ยเขาเอา เวลาไปที่ไหนก็จะตามเยาวราชเขาจะเอาสีแดงมาเป็นสัญลักษณ์
แดงใช่แดงกับทอง
ครับมันเป็นสีมงคล
นะคะ อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็สีแดงเนี่ยก็เป็นสีที่แบบเขาเรียกว่าคือแสดงความเอ่อเบิกบานสดใสนะฮะ
ฮะ
ถ้าเราไปเห็นที่ไหนก็ตามนะฮะถ้าถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ยถ้าเห็นสีแดงนึกนึกไว้เลยว่าเอออาจจะมี เอ่อเชื้อสายจีนหรือหรือไม่หรืออาจจะเป็นคนจีนเลยฮะเพราะคนจีนเนี่ยนิยมนำสีแดงมาเป็นสีสีมงคลกับชีวิตนะครับ
อืม อืม ค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยน่าจะนะสีแดงน่าจะมาแรงเพื่อทำให้ทุกอย่างสดใสเสื้อผ้าก็สีแดงแล้วก็เอ่อเอาเป็นว่า โดยเฉพาะช่วงนี้นะเราต้อนรับตรุษจีนเพื่อความสดใสของปีใหม่แล้วก็ไปจนตลอดปีเลย
ครับก็ เรามาว่ากันในเรื่องของอาหารจีนนะครับอาหารจีนนี่ก็ ประเทศจีนก็ถือว่าเป็นประเทศที่แบบมีพื้นที่กว้างใหญ่
ค่ะ
มาก
คนก็เยอะมากแล้วก็จะเป็นมหาอำนาจในอนาคตต่อไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ คือถ้าถ้าเราเดินทางไปที่ไหนก็ตามนะครับถ้านึกอะไรไม่ออกนะครับอาหารจีนเนี่ยคือคือสามารถทานได้ทุกที่
อืม อืม
แล้วก็มีให้เลือกทานสารพัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารจานหลักอาหารว่าง
อือฮึ
ก็ล้วนเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยทั้งนั้นเลย
อ่าไปที่ไหนก็เจออาหารจีนไปที่ประเทศไหนก็เจอร้านอาหารจีนแล้วก็เดี๋ยวนี้คนพูดจีนก็ว่าดูเหมือนว่าจะเยอะกว่าภาษาอังกฤษแล้วด้วยไปไหนๆก็จะเจอถ้าเราพูดจีนได้เนี่ยมันจะใช้ใช้งานใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ครับแม้กระทั่ง
อ่าอาจจะรองจากภาษาอังกฤษอะแต่คือแบบว่าคนพูดจีนเนี่ยถ้าเราพูดเป็นเราจะมีกำไรมากเลยทีเดียวเวลาไปต่างประเทศ
ครับ
อือฮึ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบเออสถาบันสอนภาษานะฮะ
อือฮึ
เป็นภาษาและวัฒนธรรมที่ปักกิ่งก็มีคนไปเรียนเพื่อนผมก็ไปเรียนที่นั่น
เยอะ ค่ะ
ครับเพื่อไปเรียนเสร็จแล้วกลับมาก็มาช่วยกิจการที่บ้าน
อือฮึ
นะเพราะว่าเขาบอกว่าการที่ได้รู้เรื่องภาษาจีนเนี่ยก็เป็นประโยชน์นะฮะในการทำการค้า
ใช
เพราะว่าเขาบอกว่าคนจีนเนี่ยมี
่ มีอยู่ทั่วทุกมุมทุกหนทุกแห่งทุกมุมโลก
มีทั่วโลกเลย ครับ
<laughs> ไปที่ไหนถ้าพูดจีนได้ละรับรองว่าไม่อดตายนะ
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะก็เอาละเราคงจะต้องหาเวลาไปเรียนภาษาจีนกันบ้างนะคุณขับ
ครับ
อืม
ก็เอ่อ ย้อนกลับมาที่ที่บ้านเรานะครับบ้านเราเนี่ยอืม ก็จะมีคนจีนนะครับอยู่ที่ใหญ่สุดก็คืออยู่ที่เยาวราช
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
สำเพ็งเยาวราช
ใช่ครับไม่รู้พี่เต๋าเคยไปแถวนั้นไหมครับ
ก็ไป
ครับส่วนใหญ่
อาหารอาหารอร่อย
ไปทำอะไรฮะ ซื้อทอง
โอ้โห
<laughs> หรือไปซื้ออะไรทานครับ
ส่วนใหญ่จะจะนั่งรถผ่านไปซะมากกว่าแต่ถ้าไปแล้วก็ต้องไปชชอบทานหูฉลามแต่จะเลิกแล้วล่ะ
ครับ <laughs>
นะจะเลิกแล้ว
จะเลิกแล้ว
ก็มีอ่ะผัดเอ่ออะไรนะผัดหมงผัดหมี่อะไรเยอะแยะให้เลือก
ครับ
ค่ะ
ก็คือความจริงแล้วที่เยาวราชก็เป็นย่านย่านการค้านะฮะถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจก็ว่าได้ ก็ที่นั่นก็จะมีอาหารจีนหลากหลาย
อืม
แล้วก็ก็จะมีอาหารที่อร่อยหลายเจ้าเลยนะฮะ
อืม
ก็มีพวกภัตตาคารขายพวกอาหารพวกประเภทอาหารว่างประเภทติ่มซำก็มีนะฮะ
อืม อันนี้ก็คือเป็นหลักเลยล่ะ
ครับ
ว่าอาหารจีนเนี่ยเราจะเริ่มต้นกันด้วยติ่มซำมื้อกลางวันใช่ไหมคะ
เออมันเริ่มสายๆอะครับ
อืมฮึ
สายๆแล้วก็ไปจนถึงบ่ายๆเลย
อ่า
แต่ณตอนนี้มันก็แบบว่าเออเขาเรียกก็เพื่อความสะดวกทานของคนเมือง
อืมฮึ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถ้าจะเห็นนะครับมันจะมีร้านเอออย่างโชคดีติ่มซำเขาก็จะมีเป็นเป็นแฟรนไชส์นะครับ
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะเปิดขายเออยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
คือคือเอาความสะดวกเขาว่า
สาขาไหนคะที่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออมีเยอะแล้วครับ
เหรอ
ครับ
อืมอ๋อใช่ใช่
ก็สะดวกที่ไหนก็ก็คงไปทานได้นะฮะปกติเวลาผมไปผมก็จะไปทานที่ที่ตรงบรรทัดทอง
นึกออกนึกออกค่ะ อ่า ค่ะ
ฮะเพราะรู้สึกว่าผม ผมไปแถวแถวจุฬาแล้วผมก็ไปไปทานแถวนั้น
อาจุฬาก็โอเคนะ
ครับ
ก็ไปได้แล้วก็เราถ้าถ้าที่จอดรถยากนักเราก็ใช้บริการรถไฟฟ้าอะไรก็ว่าไป
ครับ
อืม
ติ่มซำเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอาหารที่ทานร้อนแล้วก็ คืออาหารจีนเนี่ย มันเป็นอาหารที่แบบเขามีความความมันแล้วก็ความเลี่ยน
อือฮึ
นะครับ
เลี่ยนนี่ก็นึกถึงอาหารอิตาเลียนนะอาจจะอาหารจีนก็มีเลี่ยนเหมือนกัน
ทีเนี้ย
แต่ว่าจะมีความอุ่นๆมันจะมีอุ่นๆร้อนๆมาด้วยเออ
ครับ ทีเนี้ยเวลาเวลาเขาทานอาหารไอ้พวกประเภทติ่มซำเนี่ยเขาก็เลยมีวิธีการคือดื่มน้ำชา
อือฮึ
เพื่อเพื่อแก้แก้เลี่ยนนะครับ
นั่นน่ะสิเนี่ยสำคัญมากเลยวันนี้เราก็ได้น้ำชาจากผู้ประสานงานของทางคลื่นนะคะวันนี้ได้รับการดูแลอย่างดีเหมือนเดิมทั้งผู้ประสานงานทั้ง
ครับ
control นะ สุดยอด <laughs> ค่ะ
ครับ โดยเฉพาะถ้าถ้ามีโอกาสได้ไปที่ที่ฮ่องกงนะฮะ
ค่ะ
อาหารจีนประเภทอาหารพวกกวางตุ้งนะฮะได้รับความนิยมมากนะฮะสังเกตเลยนะครับเอ่อวิถีวิถีชีวิตของคนจีนนะฮะ
ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยก็คือทุกคนก็ ตรงไปที่ตรงเอ่อโรงน้ำชา
อืม
นะฮะร้านน้ำชาหรือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเป็นภัตตาคาร ก็จะมีผู้คนไปนั่งทานแล้วก็ส่งเสียงเอ่อโหวกเวก
เออ
เสียงดังนะฮะ
มันต้องเสียงดังคนจีนก็ต้องคู่กับเสียงดังๆหน่อยนึง
ครับ แล้วก็ช้อน
เราเรายังไม่คุยกับคุณธีรภพใช่ไหมคะเราคุยหลังเบรกใช่ไหมคะ
ครับ
นะคะค่ะงั้นเราคุยกับคุณธีรภพหลังประมาณสัก
ครับ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็แล้วกัน
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับแล้วทีนี้อาหารจีนนี่ก็เขาบอกประเภทติ่มซำนี่ก็คือถ้าถ้าไปที่ฮ่องกงนะครับมันฮ่องกงถือว่าเป็นเป็นประเทศที่เขาเรียกเออศูนย์รวมของอาหารจีนที่รสเลิศเลย
อร่อย มากๆโอ้โหฮ่องกงเนี่ยไปร้านไหนซอกไหนมุมไหนร้านใหญ่ร้านร้านใหญ่ยิ่งอร่อยแต่ว่าจะเป็นร้านเล็กๆก็อร่อยไปหมดเลยทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นได้คะเลยผักฮ่องกงเนี่ยใช่ไหมที่แค่แค่เป็นผักแล้วก็ราดน้ำซีอิ๊วก็อร่อยแล้ว
ครับ
เออ
เอ่อส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าเอ่อคนคนจีนทางตอนใต้นะฮะทางตอนใต้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคือ มีศิลปะในการปรุงอาหารเนี่ยรสเลิศมากทางกวางตุ้งเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าคนกวางตุ้งก็ก็จะมาอยู่ที่ฮ่องกงเยอะ นะฮะแล้วก็มีฝีมือในการทำอาหาร
อ๋อ ค่ะ
นะฮะรสชาติของอาหารกวางตุ้งนี่ก็ได้รับการยอมรับนะฮะ
อาหารจีนก็จะมีทั้งกวางตุ้งไหหลำแต้จิ๋วหลายๆอย่างเยอะไปหมดตามมณฑลต่างๆนะคะอ่า
ใช่ครับ ครับ สังเกตได้นะครับก็คือว่าถ้าถ้าได้ไปทางประเทศทางทางตะวันตกอะครับตามย่านไชน่าทาวน์นะฮะ
ค่ะ
ถ้าถ้าร้านไหนที่แบบเอ่อพ่อครัวหรือกุ๊กที่เป็นเอ่อคนที่มาจากเออที่เอ่อมณฑลกวางตุ้งเนี่ยฮะ
อืม
เอาฝีมือนี่ไม่ธรรมดา
โอ้นี่พี่ก็เพิ่งรู้จากคุณขาบนะว่าอาหารจีนต้องเป็นมณฑลกวางตุ้งของกวางตุ้งใช่ไหมที่สุดยอด
นะฮะ ครับ
เหรอบ้านเราเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยมีแหละทุกรสอ่ะจะ
มีฮะ
อ่าฮะเขาก็จะเน้นว่าโอเคคุณจะอยากทานจีนแนวไหนมีหมด
มี ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มาว่ากันว่าเออแล้วทีเนี้ย
แต่ว่าติ่มซำนี่คือจะเป็นเน้นของกวางตุ้งเหรอหรือว่าทุกทุก ทุกทุกเอ่อภาคของจีนก็มีติ่มซำหมดเลย
ก็ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันก็กระจายไปตามเออเขาละพฤติกรรมการทานของผู้คน
อืมอือฮึ
นะฮะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยติ่มซำนี่ก็จะทานในตอนเอ่อเขาเรียก สายๆนะฮะ
อืม
สายๆแล้วก็นั่งทานแล้วก็คุยกันแล้วก็ดื่มน้ำชากัน
อ๋อ
มันเป็นการเริ่มเริ่มบทสนทนาในตอนเช้า
เออโดยที่ไม่ใช่ว่ามีแต่กาแฟกับปาท่องโก๋
นะครับ
<laughs> แต่ว่าของจีนโดยเฉพาะเนี่ยนี่เป็นเอกลักษณ์ของจีนตอนใต้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็จะมีของว่างเนี่ยแหละที่เป็นติ่มซำแล้วก็น้ำชา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ในตามร้านร้านเอ่อของร้านโรงน้ำชานะฮะเขาก็จะมีเอ่อชากาแฟด้วย มีชากาแฟ
อืม อืม
แล้วก็จะมีเอ่อติ่มซำควบคู่ด้วยโดยเฉพาะเวลาเราไปที่เอ่อตอนใต้ภาคใต้ของบ้านเรานะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างเอ่อเมื่อเร็วๆนี้ผมภูเก็ตผมไปภูเก็ตมา
ภูเก็ต เออเช้าเช้าก็จะต้องมีอะไรนะ เอ่อคือนอกเหนือจากเอ่อหมูอะไรนะขาเอ่อที่ทางใต้เขาฮิตมากๆอ่ะที่ทานได้ทั้งวันเลยอ่ะหมูใช่ไหมะหมูทอดใช่ไหมะ
ไม่แน่ใจ <laughs> เพื่อนผมเพื่อนผมก็ชอบทานหมู
อะไรนั่นแหละ <laughs> ค่ะ ค่ะแต่ตอนเช้าก็จะมีอาหารที่ขนมจีนด้วย
ใช่ครับหรือหรือหรือไม่ก็ที่หาดใหญ่ฮะ
อ่า อืมหมูย่างหมูย่างเมืองตรัง
หาดใหญ่ก็จะมี
<laughs> นึกออกแล้วที่เขาฮิตฮิตทางใต้
ไม่ใช่เมืองไทย หรือว่าที่ที่หาดใหญ่
แล้วก็มีขนมจีนอืม
ใช่ครับที่หาดใหญ่ก็จะมีเขาละเอ่อคนที่มาจากตอนใต้ของเอ่อบ้านเราก็จากเอ่อสิงคโปร์มาเลย
ค่ะ
ที่ข้ามมาที่หาดใหญ่ก็จะเป็นเมืองที่แบบเออเออคับคั่งไปด้วยผู้คนชาวจีนนะฮะ
อืมอืม
ตอนเช้าที่ผมไปก็จะเป็นแบบโอ้โหอ่าประเภทติ่มซำเนี่ยเยอะมากเลย
เออมีอะไรบ้าง อ๋อติ่มซำนะ
นะฮะ ครับ
ใช่เขาบอกว่าถึงแม้จะมีเหตุการณ์อะไรเอ่อวิกฤตหรือว่าเหตุการณ์ตะไม่ไม่ค่อยดีแต่หาดใหญ่ก็ยังมีคนจีนมีทางเอ่อจากมาเลบ้างจากอะไรบ้างเนี่ยมามาตลอดไม่ไม่อ่าไม่ค่อยตกนะยอด นักเดินทางคนท่องเที่ยวอะมาหาดใหญ่